Bloody Roar 2, The New Breed.
โอเค ขอข้ามสคริปต์สวัสดีครับผม Parkku Log ครับ กับ Bloody Roar 2 Bloody Roar 2 โอ้เดี๋ยว เอ๊ะใจเร็วดีว่า ผมมีเรื่องอยากจะมาบอกว่าถ้าคลิปนี้ผมได้ลง ผมจะบอกว่า โปรแกรมผมมีปัญหาและเซฟมันหาย
Bloody Roar 2, The New Breed.
ใครตีล้อซุยใครตีล้อ Harvest Moon อยู่ผม ขอโทษก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเล่นไปปุ๊บไปฮับเปื่อนของยามาดะมันเด้ง มันจะเข้าสู่ช่วง ศึกไฮแลนด์ก่อนไปกรีนฮิลละก่อนไปกรีนฮิล ก่อนไปกินฮิล มันต้องเอาตัวนั้นไปมันบ่เอาบ่ได้บ่ใช่ว่ากลัวเปื้อนบ่ครบแต่ถ้าบ่เอาไปมันบ่มีคนพายเรือ แล้วไม้พายอยู่ที่มัน อาวุธของมันคือไม้พายไม้โอ๊กนะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันมีปัญหาผมจะรีบปั่น ถึง2เกมอ่ะ คือตันกันละกัน ผมยังมีเวลาแหมนักอยู่ยังมีแหมหลายตอนอยู่ ล่าสุดคนที่ดูน่าจะกำลังหาจะเซตซึกเมืองมิวส์กำลังข้ามมา แถวๆนี้แหละตั้งฟังคุดคุสตั้งฟังไอ้อย่างเพละของซาวินโดละเดี๋ยว รอก่อนนะครับผมเอาคลิปนี้ลงมาขั้นไว้ก่อน จะได้ ประมาณว่า ผมขอโทษนะมันมีปัญหาจริงๆถ้ามันเล่นบน PC อ่ะมันไม่ได้มีปัญหาหรอกมันเล่นในโทรศัพท์เฉยๆผมโอ้โหผมเล่นมา ขอโทษนะครับและขอบคุณกูคนที่เข้ามาดูตัวไปเล่นบักดีเสียงคำรามอันเมามันดีกว่า โอเคผมเริ่มใหม่หมดเลยนะเซฟเซิร์ฟผมหายหมด ไป สู้ๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ยังไงซะผมก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก <laughs> อ้าวลุย อันนี้มาเล่นเพื่อมาระบายตัวเองล้วนๆ เอาหลงเนี่ยเอาหลงไป
Long the tiger, stung the insect.
จำห้องร้องแต่มันจื่อหลง ผมก็ห้องร้องเหมือนที่มันห้องแหละแต่มันจื่อหลง เกมอื่นคัดไปก่อนนะช่วงนี้
Get ready. Fight!
โอ้น่วงเว้ย นี่ผมเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่มันเลยลบเซฟผมหมดเลย รอเขาแล้วแบบผมจะบักกายล่าง ว่าผมจะบักกายล่างไปได้กี่ตัว มา ไรเดอร์คิกอี นิด ผมก็ยังว่าภาพมันสวยนะ ผมไปเล่นของภาค Play 2แล้วมัน ผมว่ามันจ้า ความเร็วของเกมนี่มันต้องประมาณนี้เลยถึงจะเหมาะ ช่วงนี้ก็มี Tekken 8 นะครับผม ที่คนกำลังให้กันนะ ส่วนตัวผมแล้ว เกมต่อสู้ในดวงใจผมยังเป็น Street Fighter อยู่ โดยเฉพาะภาค EX นะ ภาครีบูตเนื้อเรื่องอะ ริวยังหน้าหนุ่มอยู่เลย เอ๊ะ เตะขี้คาง เตะขี้คาง มาเตะขี้คาง เตะขี้คอง เตะขี้คาง เตะขี้คาง
This Kito battle is over.
ถ้าโดนดูดเสียงเหมือนเดิม เฮาฮู้กัน
Long the tiger, you go the wolf.
ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวผมอาจจะเล่นเกมนี้เป็นเนื้อเรื่องก็ได้ แต่เนื้อเรื่องแต่ไปผ่อช่องอื่นนะ <laughs> จะทำสตอรี่ไง ทำสตอรี่ เนื้อเรื่องของแต่ละคนมันจุดเริ่มต้นบ่เหมือนกันไง ขอเล่นเอาหลงก่อน เอาเฉินหลงก่อน นั่นแน่ แน่ เอาเฉินหลงให้ได้ก่อน ผมมีตัวละครที่ผมชอบนะ ตัวละครผมที่ชอบต้องคือลื้อเท่านั้น มานี่ ทุกคนอาจจะคิดว่าความจริงแล้วพระเอกของเกมนี่คือใคร ก็ยูโกะแหละ ยูโกสลาวิกเนี่ย นั่นๆๆๆ มา มา นี่ ส้นตีน ส้นตีนพิทักษ์โลก
Get ready. Fight!
มานี่ส้นตีน ขอให้กูคน ถ้ากูคนล้อผมได้อะ เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์บอกเลย รู้สึกแย่มากเลยอะ เล่นกูคนกำลังตวยเนื้อเรื่องของลีโอกัน มามันๆ มามันๆ
This Kito battle is over. Long the tiger,
ก็เป็นการมานั่งอู้กันแล้วกันนะ ผมอยากทำท่องเที่ยวอะ ไปเที่ยวๆ แถวๆ เนี่ย แถวๆ บ้านผมเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะทำอยู่ ผมจะทำอยู่ แต่บ่หันหน้าผมแล้ว ไม่ให้เห็นหน้าผมหรอก <laughs> ไม่แดกกูหรอก อันนี้ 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 บ่ใค่ติด บ่ใค่ติด สูตรบ่ใค่ติด เยียะได้เหมือนกัน แน่ นี่ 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 เจอวิชา ไปไก๋ๆ กูว่า ไปไก๋ๆ อีเสือขาว แน่ เสือขาว เสือขาว โอ้ย เหี้ย แม่ง ระยะแพ้ ระยะแพ้ ไปพุ้น ไปพุ้น ไปไก๋ๆ ก่อน เออ นั่นแหละ ผมยังมีหลายเกมอยู่ ในเมื่อผมเล่นเกมนั้นบ่ได้ ผมก็ยังมีเทนชูเอย เทนชูภาคแรกนะ เทนชูเอย ไอ้หยังก็ ไอ้แจ็คกี้ชานเอย ผมมีเยอะ ผมมีเยอะ สมัยเพลย์ 1 อะ ผมเล่นเยอะ แต่เล่นบ่เกยเคลียร์ เทนชูเคลียร์อยู่ แต่เคลียร์มั่วชิบหายเลย ไปไก๋ๆ กู อี บอกแล้วว่าจะบ่ก๋ายร่าง
Get ready. Fight!
สุขสันต์วันโบยบิน มา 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 ตัวละครทุกตัวถ้าเล่นจนจบแบบอาร์เคดจะได้ชุดพิเศษคือชุดเสื้อสตาร์ท สำหรับคนบ่ฮู้นะ ถ้าจะได้โหมดเนื้อเรื่อง ถ้าจะได้โหมดเล่นอย่างอื่นเช่น หัวโตตัว SD แนะนำไปเล่นเนื้อเรื่องจะได้เพิ่มโหมด custom มามั้ง นั่นแหละ ได้ custom มา ถ้าชนะรวดบักก้าเลย
The Tiger
จะได้เฉินหลงกับกาโดมาเลย พร้อม cutscene เฉินหลง แล้วก็ ตายก่อนได้กับกาโด นั่นแหละ หลายๆคนอาจจะฮู้แล้ว แต่ผมมาบอกสำหรับคนที่บ่ฮู้นะ ผมยังมีหลายเกม วันพีซผมก็จะเล่น อู้ เยอะ เยอะฉิบหาย เยอะ เยอะ เพราะผมชอบมากเกมเก่าๆ อันแน่ ไปนี่ หัวหยอย มานี่ต้องฆ่ามันเร็วๆอ่ะ อันบ่ได้ ไอ้นี่ มันชอบเล่นเบื้องล่างโดยเฉพาะ มันจะมีสามตั๋วกระต่าย ตุน ไอ้สี่ตั๋วกระต่าย มีกระต่าย ตุน ฮาบี จะแมวก็บ่ใจ้นะ แล้วก็อีเนี่ยแหละ มันชอบเล่นเบื้องล่าง มานี่ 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 ไอ้เชี่ยแม่ง จักกา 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 อีจักกา จักกา โอ้ย เชี่ยแม่งเอ้ย จังหวะบ่ได้ จังหวะบ่ได้ อันแน่ ไปปู้นเลย อีจักกา อีจักกา เป๋นด็อกเตอร์ก่อนะ เห็นมันหน้าจัดเหงาอย่างนี้นะ ไอ้หนุ่มตี๋อะ ใครชอบหนุ่มตี๋ มานี่ส้นตี๋นพิทักษ์โลก อะไรเหลือใคร นั่นแหละ เจ็บ ถามว่าแค้นก็เฉยๆ ก่อนนะ ผมขอไปปรับโหมดตัดเอา มานั่งอู้ มานั่งระบายอารมณ์ เฮ้ย เป๋นอสูรตี้บ่เต็มอสูรน่ะ เลยโดนทดลอง หรือว่าอย่างสักอย่างเนี่ย ต้องไปเล่นเนื้อเรื่องมันนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องภาค 2 มันแทบจะบ่เชื่อม เกมนี้เนื้อเรื่องแทบจะบ่เชื่อมกั๋นเลยนะ เพราะว่าไอ้ตุนภาค 1 มันเป๋นตะลุงเฒ่า แต่ความจริงแล้ว บาคุริวมันน่าจะเป๋นตำแหน่งมากกว่า เนี่ย อีเนี่ย อันนี้ กับคอมโบแมวมันนี่นะ เก่งขนาด เนี่ย แมว โอ้โห เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ อีคอมโบแมวเนี่ยแหละ น่ากลัว เอาไปไกลๆ ก่อน ไป ครับ ลากละ เนี่ย เตะขาก่อน เนี่ย ชอบเล่นขา ไอ้ตั๋วผู้หญิงเนี่ย
Get ready. Fight!
มา มา นี่ มานี่ ต้องเล่นจังหวะกับมัน โอ้ย เหี้ยตูด มันเป็นลูกศิษย์หลงไง ขอกำเตอะมา กลายร่างละ อีเจเนี่ย ห้ามมันไปได้ อ๋อนี่ อีแมว แม่เสือสาว ในตาสวย ฝ่ามือพิฆาตมัน มันพกราชัน <laughs> นี่ มานี่ นี่แหละ ตัวที่ผมชอบ มันต้องคือลือแบบนี้ ผมคนที่ชอบมียิงหน้ามาแล้วผมบ๊อบมาก <laughs> ใส่แว่นนั่นนะ very good boy <laughs> ดูขาดิ ซีซีอ่ะ ซีซีขา
Get ready.
โอ้โห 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 อย่านะ อย่านะ อย่ามาฮีฮาอยู่นี่นะ อุ้ย อควาเรียม อีเชี่ยแม่ง เยสกู อยาก เยส อยาก เยส ก็บอก อยาก เยส ก็บอก นั่นแน่ นั่นแน่ โอ้ยเชี่ยแม่ง เหี้ยเกือบไป เกือบไป มานี่ อีเจนี่บะใครมีปัญหา เออเชี่ย เยส อย่างเดียวเลย แต่ เยส อย่างเดียวเลย เยส เยส ทำไม แน่ แน่ ไปเลย มานี่ มาใกล้ๆนี่ เออ อันนั้นนะ จิ๊ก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  อันไหน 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 มานี่ อีเจ ไปหมดเลย โกเกียสเต แต่ก่อนภาพขนาดนี้ถือว่าสวยมาก
Get ready.
แม่มาวี่ฮี่ห่าอยู่นี่ นี่ ไปวุ่น ไปไกลๆก่อนนะมันติ๊กจ๊อก โอ้ย เดี๋ยว เป็นท่าที่ ตีมาเข้า เกือบงัดกลางแล้ว เกือบงัดกลาง เกือบงัดกลาง
You win.
แต่เวลาผมไปเล่นสู้คน ผมเล่นลงสู้เขาไม่ได้นะ
Long the tiger, Alice the rabbit.
ผมเล่นยูโกได้ คนที่เล่นเก่งกว่าผมนี่คือปีผมเอง เล่นสตันโคตรเก่ง เนี่ยแหละตัวเนี่ยแหละกูจะมาก้าน
Get ready. Fight!
เล่นก่อนเลย ไปพุ่น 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 อีกระต่าย อันตรายสุดละ ไอ้เหี้ยแม่งกลับมาใต้ เนี่ยท่าเนี่ย ไอ้ท่าเนี่ย ไอ้ท่าตุ๊เตะหลุมเตะหน้าเตะบนเนี่ย เนี่ยจะเนี่ยจะมาก้านจะเนี่ย คือ ฟุบ เชี่ยแม่งเอ้ยเกือบการ เอาแมงป้าแมงกระต่ายตัวหลังๆนะเอออันตรายโคตรอันตรายเลยสู้แบบ บ่มีคอมโบเท่ๆนะ ไปเลย ต้องขจายค่ามัน เนี่ยอีจะเดียแหละอีจะเดียแหละอีจะเดียแหละอีเดียเหี้ย ถ้าหลงอ่ะถ้ามันเตะขาตอนใจถ้าไม่ตายเนี่ยมันเนินไปอ่ะคือจบเลยนะ เอ้ยมาโดน เนี่ยมันเล่นตั้งหลุมเนี่ยโคตรจังเลยไอ้เหี้ยเอ้ยมานี่ มาตายมาตายมึงมาต่อยเหรอ อีแค่ใจจะซื้อกูเด่นกูอยู่นะ อาร์ต
You win.
อีโชว์ลีลาความเท่ มากาโด
Long the tiger, Gato the lion.
นี่ดิช็อตนี่ผมได้ดูเสียงปรึ๊สอะไรเดี๋ยวรอดู
Get ready. Fight!
ไป ต้องขัดใจต้องสู้ระยะกับมัน นี่ สู้ใกล้ไปได้ น่ะปิ้งปิ้งมานี่ได้ปิ้งอะไรแล้วนะไฟเยอร์ไฟเยอร์น่าไฟเยอร์ไฟเยอร์ไปปูน ราชาแห่งสรรพสัตว์กะ ไอ้แน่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 ไอ้เชี่ยแม่ง คอมโบใส่ศอกคอ มานี่ใส่ศอกคอบังอาจ ไปเลยบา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 ย
Get ready.
เล่นก่อนได้เปรียบครับถือว่าหาว่าโกงครับผมจะปลดตัวอยู่ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแนวต่อสู้นะ ถ้ามันก้านยกหนึ่ง ถ้ามันก้านยกหนึ่งมันจะเปลี่ยนแนวต่อสู้บุกทะลวงอย่างเดียว เล่นขาเล่นขา ไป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 ถอยไปลุง ไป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 รับไป เฮ้ยเหี้ยโดน แน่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 เล่นตะลุ่มเล่นตะลุ่มไอ้เหี้ย ไปไปเลยเชี่ยแม่งเล่นตะลุ่มกู โหลดมาโหลดมา มากูชนะอยู่ให้0-0เกือบการ เหี้ยลูกพวกใช่ไหม
This futile battle is over.
ถึงก็แงนมองฟ้าเลยฮ่าฮ่าฮ่า
Long the tiger, Shenlong the tiger.
เหี้ยเกือบคิด เนี่ยแหละคือปัญหาละ เหี้ยอีหลงตาแดง มาต้องขนับไปเลย
Ready.
ใส่ก่อนแล้วเฉินหลงก้านหากำ มันจะโดนหากำแห้งกว่าตัวอื่น แต่มันจะรีเลือดเร็วกว่าตัวอื่น ห้ามให้มันเป็นร่างเสือเหมือนและห้ามกันมันเด็ดขาดนะนะนะว่าแล้วนะ ถ้ามันอยู่ร่างเสือเหมือน มันจะเก่งมาก เพราะคอมโบมันสามารถ คอมโบเดียว เฮาตายได้เลย เนี่ยเชี่ยไหม แล้วเลือ หลอดของมันขึ้นเร็วมากพอกำเดียวจะเต็มแล้ว ต้องฆ่ามันตอนเป็นร่างคนฆ่าตอนเป็นร่างเสือยาก ยิงเล่นก็แบบอยากสุดสมัยไปใหญ่ เนี่ยตอนลุ่มอ่ะ ตอนลุ่มอ่ะมึงอ่ะ ตอนลุ่มวะ ตอนลุ่มวะ ตอนลุ่มกูกะมานี่ บิวไปเลย โชว์ความมืด เจอพลังที่เสือเข้าไปไปได้ล่ะ โอเคผมแค่มาแย่คลิปแค่อยากจะบอกว่า เซฟผมหายโปรแกรมผมน็อก แล้วผมก็มาเล่นได้ใหม่ เริ่มใหม่ทุกเกมที่มีอยู่ในระบบ มันต้องโดนดูเสียงประมาณนาที เอาเป็นว่า ผมจะขัดใจเล่นซุยนะซุย Harvest Moon Harvest Moon มีคนดูเยอะใช้ได้เลย แต่ซุยอะผมจะขัดใจเล่นหลักกับปันให้เร็วที่สุดจนเต้ามาถึงจุดหันที่มันเสียแต่ผมบอกว่าผม กี่วันนะถ้ามันเสียแหมรอบหนึ่ง ผมคงจะต้องได้ยุบโปรเจกต์ว่าผมจะได้ เครื่องใหม่นะ ได้เครื่องใหม่ที่สามารถเล่นได้แล้วผมก็จะเล่นภาคแรก เลยแล้วก็ เอาตัวละครตัวละครคิวมาตัวแล้วก็เล่นในเรื่องภาคแรกเลยภาค2อาจจะต้องได้เว้นไว้ว่าผมจะเล่นแต่จะรีบปั่นจนเต้ามา น่าจะประมาณนี้ ที่ผมตอบได้ตอนนี้นะ บอกเลยว่าสมทบทุนได้นะครับ สมทบทุนซื้อคอมใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีหมายเลขติดไว้นะครับ ต้องดาวคอมใหม่นะครับ ถ้าดาวคอมใหม่ก็จะได้เล่นเกมทั้งใหม่ทั้งเก่า ตอนนี้ผมก็ได้คอมแรงขนาดนั้นเนาะ แค่พอเล่นเกมมา 5 ปีที่แล้วได้อย่างประมาณนั้นก็พอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมา ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณทุกคนจริงๆ เมื่อกี้ผมเล่นไปผมน้ำตาจะไหลกันเลยทีเดียว แม่งเล่นไปแล้วอยู่ดีโปรแกรมมันเด้งมาตึ้งแล้วบอกว่า BIOS มันเสีย ว่าเกมมันเสีย เวอร์ชันมันเสีย คือแบบเล่นมาตั้งนานอ่ะ เจอแบบนี้เข้าไปก็จุกอก นั่นแหละ เอาเป็นว่าอันไหนผมเล่นได้ผมก็จะเล่นไปก่อนละ ถ้าผมจะเล่นตัวให้ตันกันแล้วกันนะครับ เพราะจะได้ทราบผมจะลงคลิปวันละคลิป เลยแทบจะไม่ค่อยได้ลงเลย เพื่อคอมที่เรนเดอร์จ้านะผมบอกก่อน QNA เหรอ QNA ส่วนใหญ่ยังเป็นเพื่อนผมอยู่ที่อยู่ตอนนี้ แต่ว่าผู้คนที่เข้ามาผมคิดว่าผมได้รู้จักกับผู้คนแล้วนะ บ่ว่าจะหันจื้อก็จ้าง บ่ว่าจะบ่หันจื้อก็จ้าง ทั้งคุณเด็กๆโตๆ คุณริคุบอย จำอาร์ตตั้งหลังได้ไหม ริคุบอยอ่ะ เราแบบหลายๆคนเลย ถือว่าเป็นคลิปขอบคุณไปในตัวกันแล้วกัน
Thank you for playing.
โอ้ยผมได้ตัวครบแล้ว เซฟสิเจ๊รออะไร มวยปั้มผมก็เล่นนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้เอาไปลงช่องเลย
Bloody Roar 2, The New Breed.
เนี่ยมันจะได้ custom mode ตัวเนี้ยแหละ เนี่ย vs Human vs Computer Computer vs Computer Wall Display off on มันจะมีเพิ่ม ถ้าเราเล่นเป็นโหมดฝึกไง แล้วก็เขาก็จะได้
Bloody Roar 2, The New.
หลงนะ แล้วเขาก็จะหลงต่อไป นี่ไง ครับ กระโดด นี่คือตัวคือลื้อของผม <laughs> เราจะไปเล่นตัวคือลื้อกันดีกว่า
Bloody Roar 2, The New.
Story Mode ครับ เกมนี้มี Story Mode นี่โชว์ โชว์ เอาไว้ปิดคลิปนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ ดูคัตซีนไปนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อ โอ้ย เจ็บตับ เจ็บใจ เจ็บหัวใน เจ็บนู่นนี่